ดีใจจัง ได้กลับมาเพชรบูรณ์ ได้หายใจเต็มปอดซักที
เฮ้ยเกสร ไม่เจอกันนาน อยู่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ แต่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แล้วตุ๊กล่ะ
ก็สบายดี
ว่าแต่เพื่อนๆเราหายไปไหนกันหมด
พวกมันคงไปเล่นน้ำตกกันละมั้ง เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปเก็บมะขามกัน เกสรไปด้วยไหมล่ะ
ไปสิ
เหนื่อยจังเลยเมื่อไหร่ตุ๊กมันจะมาเนี่ย เฮ้ย ตุ๊กมันมากับใครอะสวยๆอะ
ไหนวะ เฮ้ย เกสร เกสรกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กลับมาเมื่อวานนี้เอง
ดีเลย เดี๋ยวเราทำมะขามแช่อิ่มให้กิน
ไม่ไม่เดี๋ยวทำให้เธอกินดีกว่า
แหมงั้นพวกแกก็ทำแข่งกันเลยสิ
ได้
อย่างแรกเลยเราต้องก่อไฟ ต้มน้ำให้เดือด ใส่มะขามลงไป แล้วรอ2 นาที นำมะขามที่ต้มแล้วใส่ในน้ำเย็น แกะเปลือกมะขามออก ใส่น้ำปูนใสลงไปแล้วพักไว้1 คืน จากนั้นเทน้ำปูนใสออก มาทำน้ำเชื่อมกัน ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย คนให้เข้ากัน แช่มะขามในน้ำเชื่อม แล้วพักไว้ในตู้เย็น2 คืน ก็จะได้มะขามแช่อิ่มแล้ว เอาไปให้เกสรชิมกันดีกว่า
จะให้เราชิมของใครก่อนดี
ชิมของทีก่อนก็ได้อะของอร่อยอะเอาไว้ทีหลัง
ได้เลย อืม ต่อไปของโมบาย
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไหนเราขอชิมหน่อย อี เค็มอ่ะ
หรือว่า วันนั้นตอนที่ทำน้ำเชื่อม
ไปการน้ำตาลให้หน่อย
โอเค อันไหน
การได้อย่างเงี้ย
ได้แล้วได้แล้ว สิ่งที่เราหยิบให้มันไป ไม่ใช่น้ำตาล แต่มันคือ เกลือ
ไอ้กัน เราขอโทษ
เอออะไรของพวกมัน อ่ะนี่เราฝากมะขามกับอิ่มไว้ให้แม่เธอด้วยนะ
ขอบคุณนะ แม่เราจะได้หายคิดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ได้บ้าง
ก็อาจจะ รวมถึง ตัวเราด้วย